เป็นสะใภ้จีนแน่นอนว่าต้องดื่มชาเป็น แล้วก็ต้องชงชาเป็น อันนี้ไม่เกี่ยว การดื่มชาถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่อยู่ในสายเลือดของคนจีนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานหรือว่าที่บ้านเนี่ย คนจีนก็มักจะดื่มชา แล้วส่วนใหญ่ก็มีโต๊ะชาไว้รับแขกค่ะ
ถุงใหญ่มาก กินจนหมด
การดื่มชาของคนจีนนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะดื่มเป็นช่วงฤดูกาลค่ะ ถ้าหน้าหนาวเนี่ยเขาจะเน้นดื่มหงชานะคะ หรือว่าชาแดงเพื่อทำให้ร่างกายอบอุ่น ส่วนถ้าเป็นหน้าร้อนเนี่ยเขาก็จะเน้นดื่มชาเขียวค่ะ เพื่อลดอุณหภูมิในร่างกายชาที่จีนเนี่ยยิ่งเก็บนานเขาเชื่อกันว่าก็จะยิ่งมีราคาแพงค่ะ
ใช่
มีตั้งแต่ราคาถูกๆที่สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป จนถึงราคาเกือบหลักแสนเลยนะคะ
หอมมาก
ชีวิตประจำวันนะคะ ก็จะดื่มชาขาวซะส่วนใหญ่ เพราะชาเขียวดื่มมากๆแล้วจะนอนไม่ค่อยหลับค่ะ ลองกับตัวเองมา 2 ปีแล้วค่ะ งดน้ำตาล งดการกินชานมไข่มุก แล้วก็หันมาดื่มชาทุกวัน ผิวหน้าดีขึ้นมากกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยค่ะ ไม่ได้ขายชานะคะ แค่เล่าให้ฟังเฉยๆ